สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ Kyle Barnard ครับผม วันนี้เรามากินหมูกระทะอีกแล้วครับ <laughs> คือกินค่อนข้างบ่อยเลยนะหมูกระทะ แต่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ คือ feeling ช่วงนี้ เอ ไอ อ่ะก็อยากกินแต่หมูกระทะ คือมันไม่มีความรู้สึกแบบอยากไปกินอย่างอื่นนอกจากหมูกระทะเลย มันก็ยังคงรู้สึกแบบย้อนกลับมาหาแต่หมูกระทะอย่างเดียวครับผม แล้ววันนี้เรามาหมูกระทะ ชื่อว่าร้านตุ้ยหมูกระทะครับผม เป็นหนึ่งในหมูกระทะที่ผมเห็นแล้วว่ามีสาขาเยอะมาก น่ากินมาก แล้วผมต้องแบบเฮ้ยมันต้องไปกินแล้ว เพราะว่าตุ้ยหมูกระทะเนี่ยผมเคยได้ยินจากเพื่อนผมว่ามันอร่อย มันน่ากิน ผมก็เลยโอเค มันต้องมาลองดูแล้วแหละว่าตุ้ยหมูกระทะมันจะอร่อย มันจะแซ่บ มันจะโคตรแซ่บหรือมันจะดีแค่ไหน เราต้องลองที่หมูตุ้ยหมูกระทะครับผม ตอนนี้ครับวันนี้เราอยู่ที่ตุ้ยหมูกระทะเป็นสาขาโพนิมิตนะครับผม อยู่ติดกับ บี ที เอส โพนิมิตเลยครับ ก็คือลงมาเนี่ยครับ ลงมาทางลงฝั่งนี้ แล้วก็จะเจอร้านอยู่ข้างๆเลย คืออยู่ติดกันแบบอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูเลยดีกว่า มันจะแซ่บไม่แซ่บครับผม ไปเรา
เธอได้เหมือนเดิม เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจทำให้มันเป็นเหมือนเดิม เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา
เรามูฟเข้ามาข้างในแล้วครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างในครับ อันนี้เป็นกระทะที่แปลกอีกแล้ว <laughs> แปลกอีกแล้วครับผม ดูดิ กระทะมันหนามากเลยอะแล้วมันมีโลโก้ด้วยนะ พูดถึง คือแบบทุกๆคลิปที่ผมไปผมเจออะไรแปลกๆตลอดเลย คือแบบไม่เหมือนเดิมไม่เคยซ้ำเลยสักอันเดียว เนี่ยดูดิ คือกระทะมันหนา ไม่เคยเห็นกระทะหนาแบบนี้เลย
สั่งชุดห้าร้อยกับสามร้อยนะคะ
ห้าร้อยครับ เออ เอาชุดใหญ่
ห้าร้อยหนึ่งสามร้อยหนึ่งนะ
ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นชุดละห้าร้อยครับผม นี่ชุดใหญ่ ดูสิ ของเขามีนี้ด้วยนะเขามีเบคอนด้วยหรือหมูสามชั้นวะ เอาเบคอนแล้วกัน <laughs> เนี่ยครับ มาอย่างต่อเนื่องเลย เชื่อไหมว่าผมยังไม่ได้สั่งเลยเนี่ย <laughs> ตากล้องสั่งให้ นี่ครับ อันนี้ชุดละสามร้อยนะ ชุดละสามร้อยกับห้าร้อยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ขนาดต่างกัน เขาจะมีทั้งเป็นหมูหมักอันที่หนึ่งหมูหมักอันที่สอง แล้วเขาจะมีเป็นเนื้อเบคอนหรือสามชั้นให้ แล้วก็จะมีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึก แล้วก็มันหมูครับผม ลองชิมเลยดีกว่ามันจะแซ่บแล้วแบบไหนๆมาแล้วเอาห้าร้อยก่อนเลยแล้วกัน มาครับ เรามาเริ่มรงกันเลยดีกว่าครับผม
Wait a minute.
รง
ลงกันเลยดีกว่าครับผม
มาคือชุดเขาให้เยอะนะ เริ่มจากไอ้ชุดใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเกะกะสุด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ มันเกะกะที่สุด นี่ครับ คือ footage แบบนี้มันสวยมากเลย การที่แบบเอาขึ้นมาวางเนี่ย เอาขึ้นมาตั้งโชว์อย่างเงี้ย ผมว่ามันโคตรสวยอะ่ะ คือเพราะผมว่าแบบมุกบังมันน่ากินนะ เนี่ย ดูความสู้ซ่าของมันสิ กระทะกำลังร้อนเลยอ่ะ นี่ นี่นี่นี่ ต่อไปตามด้วยเนื้อเลย ที่ก่อนหน้าเนื้อเอาผักก่อน คือผักมันเยอะมากเอาจริงๆ <laughs> ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เยอะนะแต่พอหยิบขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะมาทั้งกำอย่างเงี้ยคือฉีกลงหมดแล้วแต่ยังไม่พอเลยอ่ะมีทางเดียวต้องรอให้มันเปื่อยก่อนถ้าพอมันเปื่อยแล้วมันจะจุ่มลงของมันเอง เอาน้ำเติมให้หน่อยน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปไปไหนอ๋อหามึงตาบอด <laughs> มองไม่เห็นนี่ โอเคเรียบร้อยน่าจะจุ่มได้แล้วแหละเนี่ยเรามาลงเนื้อกันเลยดีกว่าครับผมเอาลงไป มาแล้วเริ่มจากหมูสามชั้นก่อนเลยครับเพราะว่าน่ากินสุดแล้วเนี่ยดูดิโอ้ คือไม่เห็นหมูสามชั้นที่ไหนไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะปกติที่อื่นเขาจะสไลด์มาบางๆนะแต่ว่าร้านเนี้ยมาแบบเบ้อเร่อเลยอะมาแบบชิ้นใหญ่จริงคือเห็นแล้วน่ากินสุดอะนี่ครับดูความชิ้นใหญ่ของมันสิให้ดูจากข้างๆดูความหนาของชิ้นปกติที่อื่นจะสไลด์มาแบบบางๆแต่ที่นี่คือให้แบบหนาๆครับผม เรียบร้อยมาดูดิแป๊บเดียวอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วแป๊บเดียวจะสุกแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยมันแยกเป็นสองชิ้นว่ะดูนี่นะ ไอเนี่ยมันหมุนได้อ่ะเพิ่งรู้มันแยกเป็นสองชิ้น เอ้ามันไม่ขยับแล้วอ่ะแต่เมื่อกี้มันหมุนได้จริงๆนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันแยกเป็นสองชิ้นว่ะเพิ่งรู้ <laughs> ฝากความคิดถึงกับไป กับคนที่หากันมันคงไม่รู้ว่า สวยคือดูก็รู้เลยว่ามันเป็นหมูชิ้นใหญ่ชิ้นหนาชิ้นอร่อยขนาดผักดูสิอันนี้แค่กำเดียวเองนะใส่ลงไปทีนี่คือล้นหม้อผักนี่คือใส่ครั้งเดียวล้นหม้อเลยนะที่อื่นปกติตัดมันจะได้ประมาณนี้เลยเนี่ยแต่นี่คือใส่ทีคือหม้อมันท่วมอ่ะมันท่วมไปหมดเลยอ่ะแป๊บเดียวก็ได้กินคือข้อดีที่กระทะมันแรงก็แบบนี้แหละแต่กระทะมันดูมีมาตรฐานดีมากเลยมันดูไม่ใช่อันบางๆมันดูหนาๆแข็งๆแล้วข้อดีของการที่มันหนามันแข็งคือมันจะนำความร้อนดีมากเพราะมันเป็นเหล็กมันไม่ใช่อลูมิเนียมปกติจะเป็นอลูมิเนียมถูกไหมแต่นี่มันเป็นเหล็กเลยแล้วมันจะกระจายความร้อนได้ดีมากดูดิที่อื่นนะใส่ผักอ่ะไม่มีแป๊บเดียวเปื่อยนะที่เนี่ยเปื่อยหมดแล้วอันเนี้ยเพิ่งใส่เมื่อกี้เองหมูยังไม่ทันสุกเลยผักเปื่อยแล้วคือมันกระจายความร้อนได้ดีมากปกติอลูมิเนียมมันจะร้อนแค่นี้ตรงนี้อะไรเนี่ยกลางๆแต่พอเป็นไอเนี่ยมันร้อนเสมอหมดเลยรวมถึงไอเนี่ยด้วยอย่าไปโดนมันเชียวนะ <laughs> ห้ามโดนเชียวนะร้อนแบบแสบเลยนะ นี่กุ้งพูดเลยว่าตัวเท่าควายดูสิ ดูดิ เทียบกับนิ้วผมบางคนนิ้วใหญ่นะดูสิ คือใหญ่มากอ่ะดูหน้าดิ <laughs> เดี๋ยวออกก่อนกุ้งมันสุกเกินไปมันจะเหนียวนี่เอาไว้ในถ้วยอย่างนี้นะโอเคมาเรามาลองชิมดูก่อนว่าน้ำจิ้มมันแซ่บหรือเปล่าครับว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 ับโอเคตะเกียบสะอาดแล้วมา นี่น้ำจิ้มเขาจะเป็นข้นๆนะน้ำจิ้มร้านเนี้ยมันเป็นแบบป่นละเอียดมันเหมือนน้ำเออเหมือนเป็นน้ำจิ้มแบบที่มาจากอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขวดขวดน้ำจิ้มอ่ะ ชิมดูครับ อืมเฮ้ยร้านนี้อร่อยเฮ้ยน้ำจิ้มรสนี้อร่อยว่ะ อืม ว้าว เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมพร้อมเนื้อกันดีกว่ามันจะแซ่บแค่ไหนเพราะเนื้อร้านนี้ก็หนาด้วยนะแล้วน้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากมา เริ่มจากชิ้นแรกเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยนี่ มาลงน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า
โอ้ยหกหกน้ำจิ้มหก
ยังยังยังอย่าเวอร์ นี่ครับให้ดูเวลามันจิ้มลงน้ำจิ้มสวยงามเรียบร้อยนี่ สวยงามครับผมน่าจะโคตรแซ่บแน่เลย อืมโอ้ ตุ้ยหมูกระทะอร่อย โอ้อร่อยอร่อย อืม คำสองต้องมา อืมอืม อืมอร่อยอร่อยอร่อยโห แต่นี่มันหมูนุ่มอืม เดี๋ยวลองกับหมูนุ่มบ้างว่ามันจะอร่อยไหม นี่ เดี๋ยวลองดูครับผม อืมอืมอืม โคตรแซ่บพูดเลยโคตรแซ่บแซ่บจริงๆคือร้านนี้เปิดเพลงยุคเก่าอ่ะ <laughs> เอาจริงๆให้อารมณ์แบบแนวแบบเก้าสิบนิดนึงอ่ะสองพันถ้วนอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นี่ ว้าว ร้านนี้บรรยากาศดีมากชอบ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  อืม อืม ลองพี่หมึกเราบ้างดีกว่านะครับพี่หมึก นี่เหมือนเกาหลีนะ อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมเรามาลองผักกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เอาตักลงครับ นี่ โอเค แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นี่ว่าย <laughs> กระเด็น มาครับมาลองชิมผักดีกว่าผมว่าผักกับน้ำจิ้มตุ้ยเนี่ยจะอร่อยมากนะ อืม อร่อย อืม อืม
เตี้ยวหมูออกไหม
อืม อีกหน่อยช่องนี้จะไม่ใช่ช่องอาหารแล้วช่องหมูกระทะ <laughs> กินแต่หมูกระทะ อืม อืม ติดคอ โอ้ยสำลักหมูกระทะ มามาถึงพระเอกของเราบ้างนี่ ชิงนี่ครับ นี่โอ้ดูมันสิมันยังอยู่อยู่เลย นี่โหในหัวมันมีแต่มันอะแต่สุดอะเฮ้ย เนี่ยมันแตก นี่ น้ำจิ้มหมดแล้วแต่ก็ยังคงกินได้อยู่ อืม โห โคตรแซ่บครับผม อืมอ๋อ สะใจ อืม อ่ะ ออก เนื้อกำลังนุ่มๆนะดูไม่แข็งกำลังนุ่มๆเลย นี่ความสวยงามเนื้อกำลังนุ่มๆเลยดูดูดิ อ่า อืม อืม ที่นี่นะครับชุดกลางสามร้อยบาทครับชุดกลางคือไอ้ตัวเล็กแต่ว่าชุดใหญ่ห้าร้อยบาทครับก็จะได้มาเป็นอ่างใหญ่ๆอ่างหนึ่งครับผมราคาคือกำลังดีเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้นะ เราจบไปแล้วครับกับร้านตุ้ยหมูกระทะครับผมผมสรุปให้เลยนะว่าร้านอร่อยอร่อยครับอร่อยแบบนี้เลยคือชิมแล้วเนื้อหมูเขานี่มาเป็นแบบหนาๆเลยคือเป็นสไลด์หนาๆเลยไม่ใช่บางๆนะแล้วหมูสามชั้นกุ้งเขาตัวเท่านี้อย่างนี้เลยจริงๆกุ้งเขาตัวใหญ่มากน้ำจิ้มก็โคตรแซ่บครับจะออกแนวเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดหน่อยๆสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวหวานร้านเนี่ยโคตรตอบโจทย์ครับส่วนคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนจะแซ่บจะดีจะงามจะเลิศยังไงบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
ที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้ ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉัน